มาวันนี้มาบอกกัน มือใหม่ควรเติมอะไรดี เติมแพ็คไหนคุ้มที่สุดอ่านี่คำถามยอดฮิตเลย ไปครับ อันดับแรกมาที่นี่ครับ สิ่งที่คุณจะต้องมีเลย นี่ครับ ลบโฆษณา มันจะช่วยให้ชีวิตคุณดีขึ้น เยอะๆ มากๆ ถึงมันจะดูแบบไม่เท่าไหร่มั้ง ซื้อแบบสามสิบวันก็ได้ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณซื้อสามสิบวัน เข้าไปสามเดือน แน่นอนครับ มันเท่ากับแพ็คถาวรหนึ่งแพ็ค อ่า อย่างต่อมาคือ pass ครับ เห็นไหมว่าของผมอ่ะ มัน มันปลด pass พรีเมียม ก็คือพื้นฐานเนี่ย เรารับวันหนึ่งเนี่ย ก็จะได้ห้าพันเพชร เจ็ดสิบ skill ห้าสิบ summon card ถามว่าเรารับได้ทุกวัน มันอยู่เราตลอดชีวิตถาวรเลย เกมจะเปิด pass ให้ทันทีที่ซื้อ ซึ่งไม่สามารถขอคืนเงินได้ คือพวกเนี้ยเติมไปแล้ว refund ไม่ได้ ถ้าคุณจะเล่นคุณจะไป refund ทำสักกระเบืออะไรล่ะ เออ ถูกไหมเติมไปแล้วก็เติมไป เออ อ่ะ อย่างนี้ของผมมันไม่มีกุญแจฝันร้ายแล้วใช่ไหมแพ็คกุญแจฝันร้ายอ่ะ อย่างของคนอื่นเขามีกันของผมไม่มี เพราะของผมใช้ไปแล้ว คือพวกแพ็คเนื้อหาพวกเนี้ย พอเราเติมไปแล้ว รับทั้งหมดแล้ว มันก็จะหายไป ในตอนอัปเดตครั้งต่อไป แต่ถามว่า แต่อย่างเป็นแพ็ครายวันอย่างเงี้ย คือ อ่ะ อันนี้เก้าสิบเก้าบาท กับแพ็ค แพ็ค อ่า ลบโฆษณาสามร้อยห้าสิบ เนี่ย จบแล้ว อันนี้คือสำหรับคนงบน้อยนะ ที่ควรมีเป็นพื้นฐาน standard เลย นอกนั้นคืออยากเติมอะไรก็เติม อันเนี้ยคุ้มไหม อันนี้ก็คุ้มนะ ถามว่าใครสนใจก็เติมได้ ถ้ามีงบหน่อย เก้าสิบเก้าบาท อันนี้ยังมองเฉยๆ อันนี้ก็เฉยๆสำหรับคนที่ต้องการเร่งเพชร อ่ะเนี่ยรับทันทีเนี่ย ของอีเวนต์เพชรเนี่ยก็เท่ากับห้าแสนสองร้อยสี่สิบ หรืออันเนี้ยก็ไม่น่าเติมอ่ะ อันนี้ก็เฉยๆ คือเอามาผสม เอามา มาผสมเกลือเหรอ หรือยังไง ก็ไม่เข้าใจ อันนี้ก็ก็ยังมองว่าเฉยๆอยู่ อืม มองว่าไม่ค่อยคุ้ม เพราะอุปกรณ์พวกนี้เห็นไหมผมมีอยู่สองร้อยกว่ากล่อง บ้า ผมไม่ได้เปิดเลย เปิดมาก็ได้แค่ชุดแดง มันทำบ้าอะไร แต่เนี้ยคุ้ม ใครมีงบเติมเลย เพราะว่ามันจะได้ อ่า เนี่ย ไอ้สุ่ม สุ่มสัตว์เนี่ย สิบใบละ อ่า สาม สาม หก เก้า เก้า เก้าบวกห้า สิบสี่ สิบสี่ บวกอีก ยี่สิบสี่ใบ คุ้มนะ อืม อันนี้สุ่มคลาสเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะ บอส อันนี้ถ้าถามว่าเป็นสาย สายแบบเร่งตัวละคร ก็ถือว่าคุ้มอีกอยู่ดี อันนี้เหรอ มองว่าไม่ค่อยคุ้ม อืม อ่ะ อย่างต่อมาคือแพ็ครายเดือน ตรงเนี้ยร้อยเจ็ดสิบบาท ได้ห้าหมื่นเพชร แล้วก็ได้เจ็ดพันเพชร เอ้ย หก หกพัน หกพันเก้าร้อยเพชร ทุกวัน ตลอดระยะเวลา สามสิบวัน ถามว่าดีไหม อืม ก็เฉยๆ แต่ถามว่ามีไว้ดีกว่าไม่มี เพราะมันทำให้คุณเก็บเพชรได้ง่ายขึ้น หรือจะเป็นแพ็ครายเดือนแบบนี้ นี่ คุณจะได้ตั๋ว summon หนึ่งร้อยใบทุกๆวัน ทั้งสี่ประเภท แต่นี้คุณจะได้ หนึ่งหมื่นเพชรทุกวัน เป็นเวลา สามสิบวัน สามสิบวันนี้เท่าไหร่ครับ สามแสน เยอะไหมก็สำหรับร้อยเจ็ดสิบบาทสามแสนก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะไหนจะเป็นกล่องอ่าหน่วยแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกแล้วก็กุญแจดันอีกสามสิบดอกไอ้กล่องอันนั้นอืมนี่จะเป็นอย่างนี้เห็นนะกดเข้ามาปุ๊บก็จะมีหน้าตาพวกเนี้ยให้เราเลือกเลยมันจะเป็นฟาร์มยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นของเร่งนี่แหละก็เหมือนไอ้พวกนี้แหละเออแต่แค่อันนี้มันเป็นแบบหนึ่งชั่วโมงเป็นแต่นั้นมันเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงและส่วนแพ็คด้านในแพ็คด้านในอืมมองว่าไอ้แพ็คพวกเนี้ยที่เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าฉาบฉวยนะเห็นปะพันสองยี่สิบใบแล้วมาดูอ่า part อยู่ไหนอันนี้ห้าร้อยแปดสิบยี่สิบสี่ใบห้าใบบวกสาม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 บวกเจ็ดเห็นไหมอันไหนมันคุ้มกว่ากันผมบอกแล้วมันคุ้มอันนี้เร่งโคนอสถามว่าอืมไม่ได้ว้าวขนาดนั้นจริงๆไม่ได้ว้าวขนาดนั้นของที่แรกอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ผมก็เนี่ยก็มีกล่องคริสต์มาสมีแลกเนี่ยเนี่ยแลกอยู่สามอย่างเนี่ยอืมตัวสุ่มสุ่มสัตว์กับกล่องปีใหม่กับกล่องคริสต์มาสเนี่ยแล้วก็แพ็คอันนี้คือถามว่าอืมซื้อไปแล้วยังไงสามร้อยห้าสิบตัวละครคุณเวลเวลเพิ่มใช่ไหมใช่แต่คุณไม่มีหินจุติค่าก็เท่านั้นอันนี้คุ้มไหมสองร้อยสี่สิบห้าใบก็ถือว่าคุ้มนิดนึงอ่ะยี่สิบใบเจ็ดร้อยบวกกับอ่าอันนี้สองร้อยสี่สิบตีไปพันหนึ่งพันหนึ่งได้ยี่สิบใบ <laughs> คุ้มนะคุ้มคุ้มก็บ้าละ <laughs> ไอ้พาร์ทยังคุ้มกว่าอีกอันนี้พันสองยี่สิบใบ <laughs> แต่อันนี้มันมันมันปรับหน้าไม่ได้อะแต่แต่พอมาเป็นแพ็คของโซนนี้มันปรับหน้าได้แพ็คที่สามพันสองยี่สิบใบเท่าเท่ากับอันนั้นเลยส่วนแพ็คพวกนี้น่าเติมไหมอืมใจบอกว่ายังไม่เท่าไหร่พวกนี้ก็ยังไม่เท่าไหร่มันไม่ค่อยมีความหวือหวาถามว่าอย่างพวกเนี้ยไม่จำเป็นเลยจริงๆเนี่ยหนึ่งครั้งต่อบัญชีได้อะไรแค่นี้ร้อยยี่สิบคุ้มไหมไม่คุ้มสู้เติมเก้าสิบเก้าบาทแล้วรับแม่งอ่ะวันละห้าพัน ห้าพัน สิบวันห้าหมื่นแล้วปะแถมตลอดชีวิตอีกคุ้มกว่าปะคุ้มกว่าอันเนี้ยถามว่าอันเนี้ยคุ้มไหมในบางช่วงเวลาเฮ้ยผมบอกเลยนะว่าคุ้มเนี่ยอย่างอันเนี้ยคุ้มไหมคุ้มอันนี้คุ้มไหมคุ้มถามว่าอย่างเนี้ยร้อยยี่สิบได้มาอันเดียวเอามาทำอะไรพลอยเสียตั้งร้อยยี่สิบสู้เราเก็บเศษเศษไอ้ quest อะอ่าเนี่ยกิจกรรมจูงใจเนี่ยเศษ quest เนี่ยแล้วเราแลกอันเนี้ยได้พลอยลุงคุ้มไปอีกไม่ต้องไปเสียเวลาผสมด้วยไม่ต้องเสียทรัพยากรด้วยถูกป่ะถูกอ่ะต่อมาเป็น skin skin จะเติมก็ได้ไม่เติมก็ได้แล้วแต่แต่ตอนเนี้ยคือที่เห็นเห็นอะอ่าไอไอหน้าเนี้ยมันยังไม่มีเพิ่มเหมือนมีเท่าไหนเท่านั้นอะณตอนเนี้ยอืมที่เห็นอะคือนอกนั้นมันมันก็ไอเนี้ยจะบอกไงอะเป็น part หมดเลยอะเออเลยทำให้แบบไอสองแพ็คเนี้ยมองแล้วแบบอืมถ้าคุณสะสมครบแล้วอะแล้วคุณจะมา login ทุกวันเพื่ออะไรอะเพราะในเมื่อคุณได้ทุก skin แล้วอะนึกออกใช่ไหมแล้วคุณจะเติมเติมไปเพื่ออะไรคุณจะเร่งไปเพื่ออะไรเพราะในเมื่อมันไม่มี skin ใหม่เข้ามานึกออกใช่ไหมส่วนใหญ่ skill ใหม่เข้ามาก็จะเป็น skill part สู้สู้เติมอย่างเงี้ยเติมอย่างเงี้ยไปเติม part ดีกว่าไหมถูกป่ะเออสามร้อยห้าสิบไปดู part กดพรีเมียมเจ็ดร้อยเท่ากับสองเดือน แต่ว่าได้ skin ที่ rare ที่ rare เออ skin ที่ rare แต่พวกนั้นเจ็ดร้อยได้สอง skin ธรรมดา แต่ไม่มี skin ใหม่เข้ามาเลย เออ ก็วิเคราะห์เอาเองว่าอันไหนมันคุ้มไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต่อมาเป็นแพ็ครายวัน พวกนี้ถามว่า อืม ถ้ามองแบบขี้หมูขี้หมานะ ขี้หมูขี้หมา แพ็คนี้ทุกวันคุ้ม เออ ผมบอกเลย มันจะเร่งให้สัตว์เลี้ยงเราอะฟาร์มได้มากขึ้น และทำให้เราหาเม็ดเม็ดก๋วยจี้อะเออ มาสุ่มสัตว์เทพได้บ่อยขึ้น ถามว่าใครใครยังไม่เติมก็ได้แล้วแต่ อืม แต่ถามว่ายอดนิยมก็จะเป็นไบโคเวอร์เพราะเขาใช้กันเยอะ จริง ยิ่งเวลสูงยิ่งใช้กันเยอะ ใช้คำว่าไม่พอใช้กันเลยทีเดียว แต่ถามว่านอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่าเติมละคือแนะนำให้เติมวันละครั้ง เพราะถ้าเราเติมครบเจ็ดวันแบบติดต่อกันเนี่ยในซีซั่นเนี้ยเหลือเวลาสิบวันเนี่ย แล้วเราเติมครบเจ็ดวันเนี่ย เราก็จะได้เนี่ยเจ้าสิ่งนี้ไป ต่อมาพวกนี้มองว่ายังเฉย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 ๆอันนี้ร้อยยี่สิบยี่สิบใบไม่คุ้มไม่คุ้มแบบเออสี่สิบใบแต่ราคาร้อยยี่สิบอันเนี้ยน่าสนอยู่ ราคามันพอแบบสมเหตุสมผลอะนึกออกใช่ไหมอ่ะพวกนี้ก็แบบ อืมเฉยๆถามว่าหินหินจุติเนี่ยเอามาทำไมอ่ะมันเอาไปจุติ collab ไม่ได้นึกออกใช่ไหมจะเอามาทำไมถูกไหมเนี่ยเนี่ยมีตั้งสามร้อยแต่มันไปจุติ collab ไม่ได้ถ้าถามว่าอันเนี้ยเปิดเข้ามาปั๊บปั๊บเนี่ยจุติได้ที่ไหนอะมีแค่สิบมันจุติ collab ไม่ได้เออเนี่ยจุติ collab ไม่ได้ทั้งที่ก็มีเกือบสามร้อยในกระเป๋าอะคือแบบไม่บางทีก็ไม่อยากให้มันแยกกันนะหินอะคือแบบเอออยากให้มันใช้ร่วมกันได้อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบถ้าแยกแล้วก็ควรเอาอันเก่าออกหน่อยได้ไหมอย่าทำให้มันสับสนเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมหินจุติอันนี้มีสามประเภทละอันนี้เป็นหินจุติเหมือนกันแต่แค่แบบเป็น collab เนี่ยอันนี้ก็จะเป็น collab อันนี้ก็จะเป็น collab ของเก่าอันนี้ก็จะเป็นแบบจุติธรรมดาตามนั้น <laughs> อ่ะมาดูต่อมา อันนี้ยังมองว่าไม่ค่อยคุ้มอยู่ดี ไม่มีอะไรน่าสนใจเนี่ยมันมีแพ็คใหม่แพ็คเก่าสัตว์เลี้ยงใหม่สัตว์เลี้ยงเก่าห้าร้อยแปดสิบได้สี่ใบบ้าปะเนี่ยพี่ชาย อันนี้ห้าใบห้าร้อยแปดสิบอันนี้สี่ใบ อันนี้ห้าใบเป็นเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะเลือกเติมฝั่งไหนเออคือแบบอืมไปเติมพาร์ทดีกว่า <laughs> แล้วแบบอืมไปเติมพาร์ทดีกว่าไอ้พวกนี้คือแบบบางทีไม่ต้องมองเลยแบบมันไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นราคามันก็ อืมไม่ค่อยคุ้มค่าในการเติมสักเท่าไหร่อ่ะต่อมาของแรกเนี่ยนะพอเรามีลบโฆษณาชีวิตสบายสบายมากกดจึ๊กเดียวรับให้ทั้งหมดเลยไม่ต้องมานั่งดูโฆษณาทีละอันทีละอันไม่คุ้มเหนื่อยจริงๆถามว่าพวกนี้ซื้ออะไรบ้างอย่างเมื่อก่อนผมก็จะซื้อใบนี้แต่พอหลังจากนี้ไม่ต้องซื้อแล้วแล้วก็ซื้อขวดอันเนี้ยหลังจากนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้อแล้วเพราะว่าดันด่านเอาห้าสิบด่านห้าสิบด่านปั๊มของไว้ก่อนใครใครรีบก็ให้เขาไปก่อนเลยรีบแล้วยังไงอะแต่สุดท้ายผมก็มีขวดอันเนี้ยอืมไปใช้แบบเออยาวๆแบบชิวๆไม่ต้องมาซื้อ อ่ะแต้มไหมแต้มไหมผมมองว่าแลกอันเนี้ยคุ้มสุดแล้วเพราะว่ามันได้ใช้ทำ quest อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน จะเป็นผจญภัยเห็นไหม เล่นศึกยึดครองหนึ่งครั้ง เพื่อปลด quest เป็นยังไงไปดู อ่า ใส่ฉลาม shark ไม่รู้จะรอดไหม เนี่ยนะมันได้มันได้ใช้ อ่ะก็จบเป็นที่เรียบร้อย นะทีนี้เรามากดดู เห็นไหม มันทำให้หน้า quest เราอ่ะมันไปต่อได้ ถามว่า ถ้าถ้าเราไม่มีมันหาหาจากที่ไหนได้บ้างคำตอบคือหาไม่ได้เลยมันต้องเติมอย่างเดียวเออสำหรับไอ้เจ้าเหรียญตาตัวเนี้ย เห็นไหม วิธีการช่องช่องการได้รับเนี่ยชาร์จหนึ่งวันเนี่ย อ่ะส่วนอันนี้ คือบอกเลยว่าอยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆนะครับว่าจะแลกอันไหนบางคนแบบแลก skill สกง skill อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็แล้วแต่เพื่อนๆแต่ของผมที่แลกหลักๆเลยคือตัวนี้ อืมแล้วก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ถามว่าใช้ทั้งหมดวันหนึ่งสองพันสี่ สองพันสี่ร้อยแต้ม แต่เราจะหาได้ประมาณว่าง่ายขาดทุนอ่ะ วันหนึ่งเราจะได้พันห้าอืมเพราะตีกุญแจละห้าร้อย สองกุญแจพันหนึ่งแล้วก็ดูโฆษณาอีกหนึ่งก็เป็นพันห้าแต่ใช้สองพันสี่ถามว่าแต่มันพอไหมก็ไม่พอหรอก ถามว่า ก็ก็ทำไงได้อะของมันต้องใช้ถูกไหม อ่ะส่วนบอลโลกบอลโลกมองว่าไม่มีอะไรน่าสนใจเลยจริงๆมันดูแบบเฉยๆชาๆ ไม่มีอะไรแบบว้าวซ่าให้ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนพวกนี้ก็ไม่มีอะไร อืมถ้าเติมเติมอย่างนี้ไปเติมหน้าเว็บดีกว่าเติมหน้าเว็บถูกกว่า หน้าเว็บมีแพ็คบางอย่างน่าสนใจด้วยคือถามว่าเติมผ่านหน้าเว็บอ่ะมันมันถูกกว่าเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องผ่านตัวกลางอย่าง Play Store หรือ Google Store ในการหักเปอร์เซ็นต์ราคาแพ็คมันเลยจะถูกกว่านะ อย่างเพชรฟ้าที่มันแจกๆเนี่ยเออมันก็มาใช้ซื้อของได้ถ้ามันมีมีพอพอสำหรับในการใช้ซื้อนะอืม ก็เป็นประมาณนี้สำหรับการแนะนำแพ็คเติมอาจจะดูแบบยืดยาวไปนิดนึงก็ขออภัยด้วยเพราะอยากจะบอก ให้แบบนะตรงไปตรงมาแบบอันไหนคุ้มบ้างอันไหนต้องซื้ออันไหนไม่ต้องซื้อไม่ใช่จะซื้อแม่งทุกอย่างคือบางทีซื้อทุกอย่างมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเก่งนึกออกใช่ไหมมันเหมือนเป็นการเอาน้ำพริกไปละลายแม่น้ำ <laughs> โอเคเป็นประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับที่รับฟังและรับชมหวังว่าเพื่อนๆจะได้แพ็คคุ้มๆจากการดูคลิปนี้ไปเติมนะครับ